พี่น้องครับอันนี้เป็นทางหลวงที่ผมกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอสะบ้าย้อยมาเจอรถนี่ฮะนอนนอนที่ริมน้ำเลยฮะมาเจอพี่คนขับเป็นเจ้าคนขับรถเมื่อสามวันที่แล้วตอนที่น้ำกำลังขึ้นมาพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อยที่เป็นไงบ้าง
ประมาณสามทุ่มเนาะผมลงไปลากรถที่ปัตตานี
อืม
ลากรถเสร็จผมกลับมา กลับมาปุ๊บมาเจอตรงเนี้ย มันไม่มีเจ้าหน้าที่ มันมีแต่ชาวบ้าน น้ำลึกแค่ไหนเขาก็บอกไม่ได้ น้ำมันบ่ามาเรื่อยๆ แต่มันก็ถามว่าตีรถพลิกเลยไหมไม่แต่มันตีรถค่อยๆเซค่อยๆแถมาแถมา
อืม แล้วมันก็ค่อยๆไหลลงข้างทาง
เออแล้วมันก็มาจอดอยู่ตรงนี้ เที่ยงคืนมั้ง
อืม
มันก็พลิกลงไปอย่างนี้ขอบคุณมากครับผม
ให้กำลังใจแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอยู่ที่เทศบาลตำบลท่าพญาคือปัญหาน้ำท่วมภาคใต้นี่ก็หนักนะแต่ที่นี่ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามาเร็วไปเร็วนะ
ผมจะสอบถามน้องเขาน้องเขาตลอดประวัติน้องที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบาโหยก็มีอยู่เขาแดงก็มี ถ้าถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยเขาแดงน้ำเยอะไหมถ้าเขาแดงเยอะบาโหยเยอะของผม standby ได้เลย
เรารู้เลยใช่ไหมว่าน้ำจะท่วมอ๋อมันจะมาเลยใช่ไหมไทยภักดีมาตั้งโรงครัวที่นี่ให้พี่น้องได้เห็นภาพนี่เราเป็นรถของไทยภักดีเห็นแม่ครัวบอกว่าระหว่างที่เดินทางไปก็ถ้าเจอตรงไหนเดือดร้อนเราสามารถทำอาหารบนรถได้เลยนะแต่แต่ที่นี่ที่สบายยอต้องขอบคุณท่านนายกนะฮะ
แน่นอนครับมา
ขอบคุณแทนพี่น้องชาวใต้นะที่ให้อำนวยความสะดวกเราในการจัดตั้งโรงครัวตรงนี้ฮะ
ท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยต้องดูแลชาวบ้านที่น้ำท่วมอย่างนี้ทุกปี ปีนี้แหละครับที่ทางไทยภักดีมา ตั้งครัวให้ช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งครับทั้งพี่น้องที่ศูนย์พักพิงเนี่ยเขาบอกว่าอาหารไทยภักดีอร่อยมาก
ผมมาที่นี่ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาผมมาให้กำลังใจพวกเราทุกคนที่ผ่านมาไม่ว่าภาคเหนือน้ำท่วมพวกเราก็ไปอีสานน้ำท่วมพวกเราก็มาแต่ตอนนี้ที่ภาคใต้ที่ถือว่าเป็นบ้านของเราด้วยยังไงเราก็ต้องตื่นตัวในการที่จะรวมตัวกันในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้กำลังใจทั้งแฟนต้าและพวกเราทุกคนนะเราไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองที่ยิ่งใหญ่เหมือนพรรคอื่นแต่หัวใจเราใหญ่กว่าเขา และผมเชื่อว่าสิ่งที่พวกเราทำนะจะอยู่ในใจของพี่น้องที่เขากำลังทุกข์ยากตลอดไปฮะ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ชูมือครับสู้ไหมครับสู้ สู้ พี่น้องครับขณะนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พักพิงเท่าที่ทราบพื้นที่ที่พี่น้องมาพักพิงอยู่ในที่นี้ประมาณสามร้อยกว่าชีวิตยังไม่สามารถจะกลับเข้าไปอาศัยได้นี่ครับนี่คืออาหารที่เราได้จัดเตรียมไว้เรามีอาหารหลักๆก็มี กะเพรากุ้งมีไก่ผัดเผ็ดรวมทั้งแกงส้มปลาแกงส้มปลากระพง นี่คือโรงครัวไทยภักดีที่พี่น้องบริจาคเงินผ่าน ไทยภักดีมานี่คือความห่วงใยของคนไทยทั้งประเทศมามอบให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ครับผมพาพี่น้องเข้าไปดูศูนย์พักพิงนิดหนึ่งฮะ สวัสดีครับ เป็นไงฮะตอนนี้ที่บ้าน ยังท่วม
จมจม
ยังจมอยู่เหรอสูงขนาดไหนฮะ
แตกด้วย จมเห็นหลังคานิดเดียว
เลอ
ค่ะ
ครับเขาอีกไม่กี่วันคงกลับบ้านได้เนาะ
ค่ะ
ครับผมให้กำลังใจนะ
ค่ะหลายวันอีก <laughs>
ครับ นี่ครับนี่คือลูกหลาน ก็มาพักอาศัยอยู่ในที่นี่เด็กๆนักเรียนคงไม่มีใครได้ไปโรงเรียนฮะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือพี่น้องที่ทุกข์ยากจากน้ำท่วมเนาะอืมเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านละ ครับนี่คือสภาพบรรยากาศ ศูนย์พักพิงของอำเภอสะบ้าย้อย ที่พี่น้องคงเห็นบรรยากาศโดยทั่วๆไปก็ทุกคนก็ยังมีขวัญกำลังใจที่ดีฮะยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้แล้วก็หวังว่าจะอยากจะกลับบ้านเร็วๆ วันนี้แม่ครัวแฟนต้าบอกทำอาหารให้กับพี่น้องชาวพื้นที่แห่งนี้ไว้สามอย่างให้เลือกผัดกะเพรากุ้งอย่างที่สองผัดเผ็ดไก่อย่างที่สามแกงส้มปลากระพง เราคนไทยด้วยกันเราต้องรักกันใช่ไหมครับ เราคนไทยเราต้องรักกันเราต้องไม่ทอดทิ้งกัน เราต้องช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใช่ไหมครับ ขอให้กำลังใจนะครับสู้ไหมครับสู้ไหมสู้ไหมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไทยภักดี ไทยภักดี ไทยภักดี